มาดูนะครับ
อย่ามายืนซื้อเนี่ยคอยคอยชัด
นี่นะครับ นี่นะครับรังต่อ
เนี่ยซื้อเนี่ยคอยชัด
นะครับรังต่อนะครับ
มองไปยัน
รังต่อที่เลี้ยงไว้ที่หลังบ้านนะ
มาเพียหูกวางนั่นมันหูกวางออกมายืนเนี่ย ยืนมองกูเนี่ยพอเห็นหูมันนั่น
นี่นะครับรังต่อที่เลี้ยงไว้หลังบ้านเนาะ ว้าวภารกิจเสี่ยงภัยนะครับ นี่นะครับรังต่อว้าว
เนี่ยกูจะจอดแล้ว
โอ้ย พอแล้ว นี่นะครับ รังต่อเลี้ยงไว้หลังบ้านนะครับ ครับเลี้ยงไว้เอาไม้ใส่ไว้ไป พอแล้ว ว้าว
มาเด้อครับ ผู้ใดอยากขยายอวัยวะเพศครับ
เดี๋ยว
อ่า
รอต่อเลยนะ
ขยายท่านใดในท่านควนครับท่านตาครับข้อเป็นรับประกัน มหานิกเนมเลยครับ อืม ผู้ใดอยาก เสริมขนาดอวัยวะเพศ หรือเสริม นุ่มผู้ใดมิ้วสมอทีวีจอแบน นิกเนมช่วยได้นะครับ อยู่ที่หลังบ้านนิกเนม อำเภอบ้านไผ่ โปรโมชั่นนี้แพ็กเกจนี้ฟรีครับ ตลอด <laughs> เอา
นี่นะครับ
แล้วก็
เราก็เสร็จสิ้นภารกิจไปแล้วนะครับ ขอจบ ภารกิจเพียงเท่านี้ครับ